ว่า ทหารถูกสั่งมาให้ฆ่าประชาชน
ผมเชื่อ
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ามีประชาชนถูกฆ่า
อืม อืม
แล้วทหารก็คนไทยถ้าไม่ไปฝึกไม่ไปอบรมไม่ไปป้อนข้อมูลผิดๆทหารไม่ฆ่าประชาชน
อืม อืม อืม
ทหารก็รู้ปืนนั่นปืนของประชาชน
อืม
ภาษีอากรประชาชนกระสุนแต่ละนัดของประชาชน
อืม อืม
ถูกป้อนข้อมูลผิดๆถูกคำสั่งทหารจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่ง
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่ผิดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นผิดกฎหมาย
อืม
ผู้บังคับบัญชาในภาวะสงครามเนี่ย ภาวะสู้รบเนี่ยผู้บังคับบัญชายิงลูกน้องได้แต่สั่งแล้วหันปืนมานู้นดันหันกลับมา
ครับ อืม
ไม่เชื่อฟังครับทหารผมมีเพื่อนทหารเยอะผมมีลูกหลานเป็น
เออ อืม
น้องนุ่งเป็นทหารอยู่เยอะ
ครับ อืม
ก็รู้ว่า มันอะไรมันควรเป็นอะไรผมเป็นตำรวจมาก็คล้ายๆทหาร
อืม อ่าใช่ฮะ อืม
คำสั่งระเบียบวินัย
ของผู้บังคับบัญชาเป็นที่สุดใช่ไหมฮะ
เหมือนใคร ครับ
อืม
ทหารมากกว่าตำรวจ
อืม
ทหารถูกฝึกมาให้ปฏิบัติตามคำสั่งผู้สั่งเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ อืม
ผิดกับตำรวจ
อืม
ตำรวจสั่งให้ยิงคนเนี่ยตำรวจต้องใช้วิจารณญาณเอง
ครับ อืม
ว่า เป็นการสมควรแก่เหตุไหม
อืม
ถ้าไม่สมควรติดคุกเอง
ครับ
จะบอกอ้างว่า
ผิดกับทหารผู้สั่งต้องรับผิดชอบ
ครับ
อืมเสื้อแดง ไม่มีกองกำลังติดอาวุธเลยเหรอฮะสู้มากับเสื้อแดงแล้วคอปเองก็รายงานผลออกมาดูจะส่อไปทางนู้นด้วยซ้ำว่า
มันถึงไม่สงบไง
มันถึงไม่สงบ
ถ้ามันถึงไม่สงบไงถ้าเผื่อพูดอย่างเงี้ย
อืม ไม่แล้วบางคนบอกทำไมเสื้อแดงไม่ฟังรายงานเขาบ้างล่ะ
ไม่ ก็มันฟังยังไงก็มันไม่มี
เออ เอออ่ะไม่มี
ก็มันไม่มี
อะไรฮะ
มันถ้ามันมีมันก็ไอ้คนที่สั่งชุดดำมันแปลกปลอมเข้ามาจากฝ่ายตรงข้าม
อืม อืม
พูดให้ตรงๆเลยนะ
อืม
ผมอยู่กับเสื้อแดง
อืม
ไม่มีพวกนี้มาทำไมเพราะว่าผมทะเลาะกับน้องแดงเสแดง
อืม เสแดง
ก็ทะเลาะกันน้องแดงจะให้เสื้อแดงไปยึด
อืม
ค่ายทหารไปยึดทีวีประกาศยึดทีวี
ครับ อ่าอ่า
ยึดเป็นรัฐประกาศตัวรัฐบาล
อืม
มันไม่ใช่วิธีของเสื้อแดงที่เราตั้งใจกันอยู่แล้วพวกแกนนำเขาก็ไม่ยอม
อืม อืมเขาไม่ยอมแต่กองกำลังติดอาวุธ มันมาจากกลุ่มของเสแดงเป็นไปได้ไหมฮะ
พูดไปเสแดงก็ไม่มีอาวุธผมไม่รู้เขาจะเอาอาวุธมาจากไหนเพราะเสแดงไม่ได้เข้ามา
อืม อืม
อยู่ริมเสื้อแดงนั่นที่มา
อืม
เขาก็สู้ตามอุดมการณ์ของเขา
อืม
คืออุดมการณ์เขาคืออยู่ริมเสื้อแดง
อืม ท่านก็ยืนยันว่าเสแดงไม่มีอาวุธเพราะนั้นรายงานที่มันออกมาบอกว่าพยายามจะสอบไปว่ากลุ่มเสแดงนั่นแหละ
ผม
เป็นกลุ่มที่มีอาวุธท่านไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อเพราะเสือแดงไม่มีอาวุธไอ้เด็กที่ไปกับเสือแดงก็ไม่มีอาวุธ
อืม อืม อืม
ผมไม่รู้จะเขาจะเอาอาวุธมาจากที่ไหน
อืม เป็นเพราะท่านกลัวว่าถ้าเชื่อไปแล้วจะกระทบกับเสื้อแดงหรือเปล่าฮะ
มันไม่ใช่วิถีของเสื้อแดง
อืม อืม
มันไม่ใช่วิถีของเรา
ครับ
อย่างเราผมเป็นคนไทยมันไม่ใช่วิถีของเราที่เราจะไปทำอะไรนะไปนุ่งกางเกง
อืม อืม ครับ เออ
อะไรที่มันผิดแปลกจากไอ้เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่
อืม
ไม่นุ่งโจงกระเบนอีกแล้วมันไม่ใช่วิถี
อืมอืม
มันคนละเรื่องกัน
มันไม่ใช่วิธีการต่อสู้ของเสื้อแดงท่านกำลังจะบอกงี้
ครับ ผมว่าพวกนั้นจะแก้ตัวเอาเพื่อเอาตัวรอดมากกว่าว่า
อืม
มีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะฆ่าคน
อ๋ออืมอืมแต่อันนี้ผมถามนะฮะเพราะก็มีหลายคนสงสัย
มัน ครับ
พอวันที่ไม่มีเสแดง ทำไมสถานการณ์การประทะกัน การขว้างระเบิดมันดูเบาลง
ผมไม่คิดว่าผมไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้มาก่อนนะ
อืม อืม ครับ
เมื่อไม่มีเสือแดงแล้วขว้างระเบิดที่ไหนมันน้อยลง
อืม
ผมไม่รู้ข้อมูลอันนี้มาก่อน
อืม
เพราะการขว้างระเบิดการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่อยู่ในหัวสมองของ
อืม
พวกที่เข้ามาต่อสู้กัน
ครับ
มือแต่เสียงปลาใสเอาเสียงเอา
อืม อืม
ปลาใสแค่นั้น
ครับ
ปลุกให้เรา ร่วมกันต่อสู้
อืม
ทำไมเขาอยู่ในถนนทำไมจะต้อง มาไล่เขาล่ะถ้าเดือดร้อนอะไร
อืม
เดือดร้อนขนาดนั้นเลยเขามายึดเมืองหรือไงข้าศึกศัตรูมายึดราชประสงค์หรือไง
อืม อืม อืม
มัน <laughs> ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมจะต้อง
อ่า
มาปราบปรามกันถึงขนาดนั้น
อืม
และทำไมจะต้องเอาทหาร
อืม
ทำไมไม่ใช้ตำรวจ
อืม
เพราะใช้ตำรวจไม่ได้ผลหรือยังไงตำรวจไม่กล้ายิงประชาชนใช่ไหม
ครับ อืม
จะต้องการให้เขาเลิกไปเพื่อยึดอำนาจ
ครับ
แบบเผด็จอย่างนี้เป็นเผด็จการนะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ปาก
ครับ
ประชาธิปไตยแต่ปากมันไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็ มันก็อีกหน่อยก็ใช้อำนาจ
ครับ
จะอะไรก็ใช้อำนาจ
อืม
โดยที่ไม่ฟังความถูกต้องความชอบธรรมตามตัวบทกฎหมาย
ครับ อืม
จะยึดอะไรก็ยึด มันก็ไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเราต้องสั่งสอนพวกนี้ว่า อย่าทำอย่างนี้อีก
อืม
อย่าทำอย่างนี้อีกนะปล่อย
บอกทหารเขา
บอกใครก็ตาม
คนที่สั่ง ว่าอย่าทำอย่างนี้อีก
บอกใครก็ตาม
อืมครับ
ครับว่าต้องจูนความคิดให้เราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องอยู่ในใต้กฎอันเดียวกันแล้วเราก็ไม่รังแกกัน
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่ข่มเหงกัน
อืม
ไม่ฆ่ากัน
ครับ
ครับต้องอยู่กันอย่างนี้
ครับ อืม
ไว้ฆ่ากับพวก อริราชศัตรูที่มันจะมา
อืม
ครอบงำเราเป็นเมืองขึ้นอย่างนั้นดีกว่า
ครับ
ปืนที่เราซื้อมา กระสุนที่เราซื้อมาในเงินของประชาชนเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ในเงินจากหยาดเหงื่อของประชาชน
อืม อืม ครับ
ครับต้
อืม
องมีจิตสำนึก
ครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายจริงๆท่านจะเป็นเสื้อแดงไปตลอดหรือเปล่าฮะ
ผมตอนใส่เสื้อแดงมันก็เป็นเสื้อแดงตอนไม่ใส่เสื้อแดงผมก็เป็นคนธรรมดาแต่ว่าจิตสำนึกของผมนั้น
<laughs> เออ เออ ครับ
ผมรักความเป็นประชาธิปไตยผมรักอิสระเสรีภายในขอบเขตของใต้ขอบเขตของกฎหมาย
อืม ครับ อืม
ผมอยากให้ลูกหลานผมมีวิ่งเล่นได้ยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ
ไม่ต้องมีใครมา บังคับข่มขืนโดยที่ไม่เป็นธรรม
อืม ครับ
อยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยมันเจริญก้าวหน้ามีความสุขกันทั่วหน้า
ครับ อืม
ไม่อยากจะให้มีความสุขเฉพาะหมู่เหล่า
ครับ
บางพวกบางหมู่
อืม
โดยมีสิทธิเหนือคนอื่น
อืม
อย่างนี้ไม่ดีครับ
ครับถ้าเป็นหัวหน้าพรรคที่เขาคาดการณ์นะฮะสุดท้าย จะพาคุณทักษิณกลับมาได้ไหมฮะคนที่ชื่อพลตำรวจโทชัดกุลดิลกหรือมันหมดหวังไปแล้วฮะตอนนี้
ก็
<laughs>
คืออย่างนี้จะพามาได้ไหมเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าคุณทักษิณไม่ อายุยืนยาวผมอายุยืนยาว
อืม
ต้องก็น่าจะกลับได้สักวันหนึ่ง
ครับ
น่าจะกลับได้สักวันหนึ่งเพราะอายุความก็แค่10 ปีฮะ
อ่า อ่าอายุความมันมี
นี่ ครับแล้วก็
อืม
ความเป็นธรรมถ้าเกิดแล้วคุณทักษิณก็คงจะไม่
ครับ
ลำบาก มากไม่ต้อง ระเหเร่ร่อน เกิดเป็นคนไทยใครก็รักไทยเขาไม่พุ่งร้ายทำลายไทยนักหนา
อืม
ผมไม่อยากเห็นทักษิณเป็นแบบท่านปรีดีพนมยงค์
ที่ไม่ได้กลับมาเลย
ครับ
อืม
ไม่อยากเห็นเป็นแบบจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับอืม
ไม่อยากเห็นคนไทยที่รักชาติรักประเทศจะต้องไป ตายอยู่ในต่างแดน
อืม
โดยที่ ไม่ได้มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมาร่วมไว้อาลัย
ครับ อืม
แต่ผมอายุผมตายก่อน
<laughs> เอาละขอบพระคุณมากครับท่านวันนี้ครับขอบพระคุณครับและนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะช่วงฟันธงตรงประเด็นวันนี้มาคุยกับพลตำรวจโทชัดกุลดิลกบุคคลซึ่งได้ชื่อว่าอาจจะเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนที่มีรายชื่อจะปรับจะเข้าจะออกอันนี้ยังไม่รู้เกี่ยวกับรัฐมนตรีแต่ที่แน่ๆก็คืออย่างน้อยๆได้ฟังตัวตนมุมหนึ่งของคนเสื้อแดงและอีกมุมหนึ่งคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ